อันนี้เหมือนดีแม็กเลย ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแนนนี่สุภาดาอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะพา ทุกคนมา ดู หนูแดงของแนนนะ แนนเอามาติดเทอร์โบนะคะ แนนไม่ค่อยกล้าไปถ่ายอ่ะ ไม่อยากไปวุ่นวายกับช่างอ่ะ <laughs> นี่คือสภาพ โอ้โห ช่างรถเยอะมาก ตอนนี้ช่างกำลังวิเคราะห์อยู่นะคะว่า จะใส่แบบไหนดีนะ จะขอถามนะคะว่า คุณชายเตรียมงบไว้เท่าไหร่วันนี้
10K
เท่าไหร่ทุกคนไปคิดเอา <laughs> เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จว่าจะเท่าไหร่นะคะ <laughs> มีแต่จมูกแมวอะ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะ รถขาวอะไรยืมเท่สักหน่อย <laughs> วันนี้วันที่3 แล้ว
มาดูชุดกัน
สุดยอดอยากบอกว่าดำมากๆ แอนก็มากับรถคู่ใจนะคะ นี่เวฟของเรานั่นเอง พาทุกคนมาดูรถนะ มาแล้ว นี่ไง นี่เห็นโบเราไหม เสียงก็อาจจะดังอะนะคะ เกือบเสร็จแล้ว
นี่ตัวดังเลย
อันนี้รถมาทำที่นี่เยอะมากเลยนะทุกคน อันนี้แนนก็รอรับรถอยู่นะคะ เสียงอาจจะดังอะนะทุกคน เนื่องจากว่าอยู่ติดถนนใหญ่เลย อยู่ติดถนนเลยนะ อันนี้รถนะ วันแรกที่แนนมาน่ะ รถเยอะกว่านี้อีกนะ อันนี้รถยังเบา สภาพแนนวันนี้ ต้องขายาวแขนยาวเท่านั้นนะทุกคน ไม่งั้นดำอ่ะ มีรถอีกคันก็จริงแต่แนนขับไม่เป็นไง ก็เลยต้องขับมอเตอร์ไซค์มารับรถนะ เดี๋ยวไปรวม อยากบอกว่าสภาพ โอ้โห แดดหน้าดำหมดเลย หน้าก็บวม หน้าก็ไม่ได้แต่ง เดี๋ยวไปดูกันอีกทีที่บ้านเนาะ ไปสรุปกันอีกที วันนี้เป็นวันที่3นะที่แนนมารับรถนะเอารถมาทิ้งไว้ทั้งหมด3วันนะคะ ทุกคนดูสภาพหน้า ขับรถมาเมื่อกี้ ไปจับดูหน้าผากเขาที่ร้อนไหม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れくたって忘れない。
โอ้โห ดูเหงื่อ อย่างร้อนอ่ะ อันนี้ก็นอนรอวนไฟนะคะ
โอ้ลีลากันเหลือเกิน
ช่างถึงกับบ่นเลยนะคะทุกคน
ใกล้จะเผาแล้ว3 วันแล้ว
อันนี้ F55 นะคะ จากทางร้านเลย
เลยปั๊มลงไปหน่อยนึง
ตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มแล้วนะคะ ไม่รู้จะเสร็จหรือไม่เสร็จนะ มืดแล้วแบตก็จะหมด ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ออกจากบ้านช่างมาแล้วนะ เป็นเวลากี่ทุ่มมาตอนนี้ เดี๋ยว ดูเวลาก่อน 5:27 ไม่รู้จะไปทำงานทันหรือเปล่า แต่ไม่รู้วันนี้ก็ต้องไปอ่ะ เพราะว่าหยุดงานมา2 วันแล้ว เดี๋ยวจะมาสรุปค่าใช้จ่ายกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าหมดกี่บาท ตอนนี้แนนมาจอดอยู่ที่ปั๊มเนาะ เติมลมยางก่อน ตอนที่ช่างลองรถอ่ะ ไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะ พอดีแบตแนนหมดเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน ตอนนี้แนนก็เหนื่อยแล้วดูสภาพหน้ามันเพลบเลย อันนี้เติมลมยางเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูสักนิดนึงนะคะ ก็ยังดีเนาะ เอานี้ให้ช่างรีบมากนะคะ ทั้งเร่งช่างด้วย 3 วันแล้วนะที่แนนไปสายวันนี้วันที่ 3 แนนมาเร่งช่างอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สภาพ อันนี้ก็สภาพนะ คนเอง ขับมากัน2 คนก็ขึ้นเองนะคะ นี่อะไร โอ้ยมองไม่เห็นอ่ะ นี่นะ สภาพก็เก็บของกลับมาหมด นี่นะ ถอดออกหมดเลยนะคะ ช่างเขาแปลงให้ ดัดแปลงให้หมดเลย อันไหนที่ไม่สำคัญก็เอาออกให้หมด เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่า นี่ค่ะทุกคน อันนี้มันมืดนะแนนอยู่ที่มืดมากเลยนะเนี่ย ที่ใส่ก็จะมีเทอร์โบ มี อินเตอร์ ที่ใส่มานะ แล้วก็ให้เขาใส่ท่อให้ แล้วก็ต้องผ่าตัว ID ด้วย เดี๋ยวแนนจะจดสรุปคร่าวๆอีกทีหนึ่งเนาะ แนนก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะทุกคน ไม่ว่ากันนะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวตอนเช้าดูกันอีกทีนะ วันนี้ขอตัวไปทำงานก่อน สายแล้ว บ๊ายบาย บาย นี่ก็จะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ แต่แนนจะขอตอบคอมเมนต์พี่คนนี้ก่อนนะคะว่าเทอร์โบที่แนนใส่เขาเรียก HX40 นะคะ หรือ Hose 40 นั่นเองมันก็อันเดียวกันนะ แล้วแนนก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ค่าเสียหายของแนนนั่นเองนั่นก็คือแนนจะโดนไปประมาณหมื่นต้นๆนะคะ แนนจะมีค่าท่อ ID ค่าท่ออินเตอร์ ค่าผ่าไอเสีย ค่าสายถักค่าน้ำยาแอร์ แล้วก็ท่อกับไหลนะคะ รวมค่าช่างทั้งหมดด้วยนะคะ อันนี้แนนก็โดนไปประมาณหมื่นนิดๆส่วนของหลังรถนี้แนนก็จะเอาไปขายของเก่านะคะ แล้วก็น้ำมันเครื่องก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะคะ พอดีว่าถ้าทำการเปลี่ยนเทอร์โบมาจะต้องล้างน้ำมันเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ และท้ายที่สุดนี้แนนก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแนนแล้วก็รับฟังรับชมคลิปแนนจนจบเลยนะคะ แนนหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเทอร์โบสามารถมาแนะนำแนนได้นะคะ แนนอาจจะรู้ไม่มากแต่ก็รู้นิดๆนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ